สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปกับผมนะฮะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์กันนะฮะ วันนี้เรามีภารกิจนะฮะที่จะต้องไปพบลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าที่ปรึกษาด้านการเงินนะครับคือให้เรา สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปกับผมนะฮะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์กันนะฮะ วันนี้เรามีภารกิจนะฮะที่จะต้องไปพบลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าที่ปรึกษาด้านการเงินนะครับคือให้เราเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้านะครับภารกิจของเราคือ เคสนี้ลูกค้ายังไม่ถึงขั้นเป็นหนี้เสียนะครับแต่ว่าอยากจะให้เราปรับโครงสร้างหนี้ให้นะครับนี่เราก็เดินทางไปถึงที่จังหวัดบุรีรัมย์นะเป็นโรงแรมของลูกค้า อยู่ใจกลางเมืองของบุรีรัมย์เลยนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับต้องบอกว่า รายได้ของลูกค้าก็ยังดีอยู่นะครับแต่ผม ดูในงบกำไรขาดทุนงบภายในของลูกค้าเนี่ยผมก็เลยคอมเมนต์ ลูกค้าไปว่า ผมว่ารายได้พี่มันโอเคแต่ว่าต้นทุนมันควบคุมไม่ค่อยได้นะผมเองมีประสบการณ์จากการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับธุรกิจโรงแรมหลายโรงแรมมากนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะไม่ได้คุย <laughs> ที่เราไปกันนะครับเราก็เข้าไปถึงก็ดึกแล้วนะครับอันนี้เราก็ออกมาทานข้าวกันนะฮะอันนี้อยู่ที่ตลาดนะเขาเรียกว่าตลาดรถไฟเก่าไหมนะสายไฟรถไฟสายเก่าอะไรของเขานั่นแหละก็คือพูดง่ายเป็นรางไฟนะทั้งเส้นเลยด้านหลังร้านอาหารเราเนี้ยนะครับจะเป็นรางรถไฟแต่ว่ามันไม่มีรถไฟวิ่งละ นะครับเราก็ มาหาอะไรทานกันอย่างที่บอกว่าสำหรับลูกค้ารายนี้ของเราเนี่ยธุรกิจโอเค รายได้ถือว่าดีนะแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าเขาควบคุมต้นทุนไม่ค่อยได้นะครับควบคุมต้นทุนไม่ค่อยได้ ครับหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ กลับมาที่ห้องพักนะฮะเราก็พักผ่อนกันก่อนเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเราก็กลับแล้วนะแต่ว่าหลังจากที่วันแรกที่เรามาที่โรงแรมเราก็ได้ประชุมร่วมกับลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับก็พูดคุยกันประมาณ2ชั่วโมงนะครับแต่ว่าเคสเนี้ยผมไปตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับหลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับตอนนี้เราก็ปฏิบัติภารกิจ น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะรอลูกค้าตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นะครับ นะครับก็เช้าวันรุ่งขึ้นนะฮะเราก็เตรียมตัวแพ็คกระเป๋ากลับกรุงเทพกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่มาถึงช่วงค่ำ เราก็ได้ร่วมประชุมกับลูกค้านะจนดึกดื่นนะถึงออกไปทานข้าวกันนะครับก็เช้านี้เราก็รีบออกกันเลยเพราะว่า ลูกค้าจัดงานสัมมนานะครับบังเอิญจริงๆเลยนะวันนั้นที่เราไปเนี่ยเป็นกรมบังคับคดีนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะก็มา เช่าสถานที่ห้องใหญ่ห้องประชุมใหญ่เดี๋ยวให้ทีมงานอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับว่าโรงแรมลูกค้าผมเนี่ยห้องจัดเลี้ยงใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับแล้วก็เข้าไปถ่ายภาพนิ่งมาให้ดูก่อนนะครับนี่แหละตอนเช้าเนี่ยนะครับจะมีงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะครับสำหรับลูกหนี้ที่เขาเรียกว่าถึงขั้นบังคับคดีแล้วนะเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยรีบตื่นเช้ามาทานอาหารเช้าเสร็จรีบกลับก่อนดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวรถเยอะนะเพราะว่าลูกหนี้ที่มาไกล่เกลี่ยหนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะครับมากันทั้งครอบครัวเลยนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีประโยชน์หรอก <laughs> เสียเวลาเดี๋ยวผมไปมาไม่รู้กี่รอบแล้วนี่ก็คือรายอาหารเช้าของ โรงแรมลูกค้าผมนะครับถือว่า ใช้ได้เลยนะครับเราไปชิมอาหารเกือบทุกอย่าง <laughs> นะมีให้ชิมเราก็ชิมหมดนะครับลูกค้าก็เขาเรียกว่าใจดีให้เราทานข้าวเช้าฟรีกันด้วยนะฮะ นะครับนี่แหละนะครับก็ธุรกิจลูกค้าโอเคแล้วก็ผมบอกว่าโอ้โหพี่ราคาห้องพักพี่นี่เทียบกับอาหารหรือทุกอย่างที่ลูกค้าได้รับเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากนะครับแต่ว่าจุดอ่อนของลูกค้าผมรายนี้ต้องบอกเลยว่าต้นทุนเนี่ยต้องคุมให้อยู่นะครับต้องคุมให้อยู่เพราะว่าดูแล้วเนี่ย ต้นทุนมันเยอะไปหน่อยนะครับก็อย่างที่บอกว่าสำหรับลูกค้ารายนี้อาจจะมีปัญหาเรื่อง cash flow คือลูกค้าเหนื่อยไงลูกค้าบอกว่ามันจ่ายได้แต่ว่ามันเหนื่อยมากเลยคุณอู๋อยากที่จะขอปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้ได้ไหมแต่ว่าต้องบอกว่าบังเอิญลูกค้ารายนี้นะครับของผมเนี่ยนะก็ดันไปเป็นหนี้กับเจ้าหนี้ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ที่ผมเนี่ยบอกเลยแล้วว่าคุยโคตรยากนะคือธนาคารกรุงเทพนะแต่เราก็หลังจากที่กลับมานี่คือหลายเดือนแล้วนะครับภาพนี้ผมเพิ่งเอามาทำให้ตัดต่อให้เพื่อนๆดูนะหลายเดือนแล้วก็เพิ่งปรับโครงสร้างหมายถึงว่าเพิ่งเสนอแผนไปนะครับแต่ตอนนี้รอลูกค้าตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงกันต่อไปนะครับนี่ก็คือเราทานข้าวเช้ากันเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัว ออกเดินทางกลับกรุงเทพนะฮะ ครับก็ได้เวลากลับกรุงเทพกันแล้วนะครับเราก็ ร่ำลาลูกค้าเรียบร้อยนะฮะนี้ผมเข้ามาถ่ายให้ดูว่า กำลังจะเริ่มงานแล้วนะคนก็เริ่มเข้ามาแล้วเห็นไหมมี SCB กรุงไทยธอส.นะนี่ก็ เราก็ไม่ไปถ่ายเขาละกันนะเพราะจะเห็นหน้าลูกหนี้นะนี่ก็ต้องจะมาลงทะเบียนกันก่อนที่จะเข้างานนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับลูกค้ารายนี้นะครับ ต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับกับการทำมาหากินนะคือ เหนื่อยมากอะแต่ว่าทุกเดือนทุกเดือนก็จ่ายหนี้ธนาคารได้แหละแต่ว่าเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเริ่มมีปัญหานะครับคิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นหนี้เสียนะครับก็เตรียมตัวสำหรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็ให้เรานะฮะในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยนะครับให้เราไปเตรียมตัวให้กับทุกท่านนะครับจะได้เตรียมพร้อมกันก่อนที่จะปัญหามันจะเกิดนะครับ นี่เราก็ออกเดินทางกันจากที่บุรีรัมย์ที่โรงแรมลูกค้าผมแล้วก็ขากลับเนี่ยก็ไปแวะหาลูกค้าอีกหนึ่งรายเหมือนกันนะฮะที่จังหวัดบุรีรัมย์เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าลานเกษตรนะครับก็พืชค้าขายพืชขายพืชผลการเกษตรนะครับก็อันนี้ก็ มีปัญหาเหมือนกันนะนี่เป็นหนี้มีปัญหานะครับอันนี้เราก็อันนี้มีปัญหาแล้วล่ะลูกค้าผมรายนี้นะครับเป็นหนี้มีปัญหาละขากลับเราก็โทรเข้าไปถามว่าเจ๊อยู่เปล่า <laughs> แวะเข้าไปหาเผื่อเขาจะมีอะไรของฝากให้เราติดไม้ติดมือนะจริงๆไม่ใช่เราก็อยากไปแวะเยี่ยมเยียนถามสารทุกข์สุขดิบเพราะว่าเราปรับโครงสร้างหนี้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เยี่ยมลูกค้าเสร็จก็ขับรถกลับกรุงเทพนะฮะในระหว่างทางเนี่ยนะครับก็บังเอิญเนี่ยไปเจอเนี่ยนะฮะ ตลาดนัดขายของอาหารแบบเนี่ยดูดิอึ่งอ่าง นะอึ่งอ่างแล้วก็มีโอ้ยอะไรกบเขียดหนูปลาไหลงูเต็มไปหมดเลยนะครับหนังวัวหนังควายเอามาขายกันนะเนี่ยนะก็ประมาณนี้ เนี่ยปลาไหลผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรกลับเลยนะ <laughs> เพราะว่า กินไม่ได้นะกินไม่เป็นอ่ะนี่แหละครับก็คือทริปภารกิจบุรีรัมย์ของผมครั้งนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่นะครับเป็นหนี้เสียนะครับหรืออาจจะยังไม่เป็นหนี้เสียลูกค้าผมรายนี้นะครับก็ติดต่อเรียกใช้ทีมงาน Antonio ได้นะครับยังไงก็ต้องบอกก่อนว่าเตรียมตัวกันไว้ก่อนดีๆแล้วก็หาผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความชำนาญประสบการณ์อย่างทีมงาน Antonio ของเรานะครับแก้หนี้สร้างหนี้เราจัดการให้สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับติดต่อได้ที่เบอร์นะครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นให้วันนี้ผมไปแล้วฮะสวัสดีครับ